ครับคุณเบย์ครับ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  นี่เงินครับคุณเบย์
อืม ตรงเวลาดีนี่ นี่มันแบงค์ปลอมเนี่ย แกกล้าเอาเงินมายัดไส้ฉันเหรอฮะ
เป็นไปได้ไงอ่ะ มันจะเป็นแบงค์ปลอมไม่ได้ไงอ่ะนี่ผมเช็คเองมากับมือเลยนะครับ
นี่แก คิดว่าฉันล้อเล่นเหรอวะ ฮะ คิดว่าฉันไม่กล้าทำอะไรแกหรือไง
คุณเบย์ครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นแบบนี้ไม่ได้ยังไงอ่ะ ผมขอโอกาสอีกสักครั้งเลยนะครับคุณเบย์ อย่าเพิ่งทำอะไรผมเลยนะครับ ผมขอร้องนะคุณเบย์
ก็ได้ ฉันจะให้เวลาแกสัก24 ชั่วโมง และถ้าภายในเวลา24 ชั่วโมงเนี่ย แกยังหาเงินมาให้ฉันไม่ได้ แกอาจจะ หายสาบสูญไปเลยก็ได้นะหรือไม่ฉันก็จะเอาแกเนี่ย ไปโยนลงมาจากตึก เหมือนลูกหนี้รายอื่นๆที่มันติดหนี้ฉัน แล้วก็อย่าหวังว่าตำรวจเนี่ย จะหาตัวแกเจอ
อุ้ยมาแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะอุ้ย คืนเงินอีตานั่นเรียบร้อยไหมคะ
คือ เงินที่ผมเอาไปอ่ะ ทั้งหมดมันคือแบงค์ปลอม
อะไรนะคะ
ใช่ ผมจะทำไงดีอะกี้ เขาให้เวลาผม24 ชั่วโมงอ่ะ แล้ว ผมจะหาเงินจากไหนอ่ะ นี่ผมกลับไปที่สวนสาธารณะที่ผมนั่งนับเงินอยู่อ่ะ แต่มันก็ไม่มีอะกี้
ตายจริง คนอื่นมาเห็นน่ะ ก็คงเอาไปหมดแล้วล่ะค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวคุณดื่มอะไรเย็นๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยหาวิธีหาเงิน ฉันเชื่อค่ะว่าคุณหาทางออกได้ น้ำเย็นๆได้แล้วค่ะ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ผมปวดท้องครับสงสัย เครียดลงกระเพาะเดี๋ยวผมขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
เดี๋ยวค่ะอุ้ย คุณจะไม่ดื่มน้ำก่อนเหรอคะ ฉันอุตส่าห์เตรียมน้ำเย็นๆรอคุณเลยนะคะเนี่ย
อ่า ก็ได้ครับ โอ๊ยมึนหัว
สงสัยจะหัวฟาดพื้นหมดสติไปแล้วมั้ง โง่
ต้องเป็นเธอแน่ๆที่เอาเงินของฉันไป อยากรู้นัก ว่าเงินของฉันไปไหน
นี่ค่ะเงินคุณ
ทำดีมาก แล้วคุณเนี่ยนะ ก็ไปหลอกเงินมันมาอีก จากหนี้1 ล้านของมันเนี่ย ก็จะกลายเป็น2 ล้าน 3 ล้าน 4 ล้าน <laughs>
ฉันยอมทรยศอุ้ยเพื่อจะได้เป็นแฟนกับคุณน่ะ คุณอย่าทิ้งฉันนะคะ
ผมไม่ทิ้งคุณหรอกครับ เพราะตั้งแต่วันที่ไอ้อุ้ยเนี่ย มันพาคุณเข้ามาที่บ้านผม วันนั้นเนี่ย ผมก็ตกหลุมรักคุณซะแล้วล่ะ <laughs> นั่นแฟนแกเหรอ ว่าไงอุ้ย แกจะยืมเงินฉันเท่าไหร่
อุ้ย นี่คุณมายืมเงินอิตานี่เหรอ
อ่ะ คบกันมาเนี่ยไม่รู้ได้ไงว่าอุ้ยมันถังแตกอะฮะ มันถึงต้องมาพึ่งบารมีฉันเพื่อเอาไปใช้หนี้บริษัทมันไง <laughs>
ลูกค้าโทรมานะครับ ผมขอตัวสักครู่นะครับ
แล้วเธอ เป็นแฟนมันไม่ใช่เหรอ นี่ถ้ามันติดหนี้มากๆเนี่ย ฉันว่ามันก็คงเอาเธอมาขัดดอกนะ สวยๆอย่างเธอเนี่ย มาเป็นแฟนฉันไม่ดีกว่าเหรอ
คุณจะเป็นแฟนกับฉันเหรอ
ใช่ แต่ว่ามี อยู่หนึ่งข้อแม้นะ
ข้อแม้อะไรเหรอคะ
ในระหว่างที่อุ้ยมันหาเงินเนี่ย เธอก็ไปขโมยเงินมา ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่เนี่ยไปขโมยเงินที่มันจะใช้หนี้มาให้ฉัน เอาเป็นว่าอย่าให้มันรู้นะ แค่นั้นเอง ปุ้ง <laughs>
ได้สิคะ ฉันทำได้ แฟนใครนะ น่ารักที่สุดเลย ฉลาดที่สุดด้วย
ปากหวานแบบนี้เนี่ย สงสัยต้องให้รางวัลชุดใหญ่แล้วล่ะ
หืม นางงูพิษ พี่เป็นคนเอาเงินไปจริงๆด้วยอ่ะ
เฮ้ย
นายครับ ขออนุญาตครับ ไอ้อุ้ยมาขอเข้าพบครับนาย
อุ้ยเหรอ
ครับ
บอกให้มันรอข้างล่าง เดี๋ยวฉันเนี่ยตามลงไป
ได้ครับ
ส่วนเธอเนี่ยนะ เข้าไปหลบข้างในก่อน เดี๋ยวฉันจะให้ดูอะไรดีๆ
ค่ะ
คุณเบคือผม หาเงินไม่ได้ครับผม
รู้ใช่ไหมว่า คนที่หาเงินให้ฉันไม่ได้เนี่ย จบเหมือนกันทุกคน <laughs> หมายความว่าอะไรรู้ไหม หมายความว่าเขาจะหายไปจากโลกนี้ เฮ้ย พามันไป
ได้ครับ
คุณเบจะทำอะไรผมเลยนะคุณเบคุณเบโอ๊ยคุณเบ โอ๊ย พี่จะพาผมไปไหนอะ
ไป
โห นี่พี่พาผมไปที่ไหนครับเนี่ย พี่ครับผมขอร้องเถอะนะครับไว้ชีวิตผมเถอะนะ
ที่นี่คือที่ทิ้งคนเว้ย คันหาเงินมาใช้เสียไม่ได้อะ มีใครเราไปสักราย
โอ๊ย เฮ้ย นี่ ฉันยังไม่ตายเหรอวะเนี่ย โอ้ย โคตรโชคดีเลย ที่ตามลูกน้องของไอ้เบมาที่นี่อะ
ไป
แกจะพาฉันไปไหนอ่ะ
คนที่หาเงินมาใช้หนี้เสียไม่ได้อะ ก็ต้องโดนทิ้งไว้ที่ตึกร้างไปตึกร้างเว้ย
ไม่นะฉันไม่อยากตายฉันอยากมีชีวิตต่อ
ไปเข้ามาครับ ไป
อย่าพี่
ไปขึ้นมา
อย่าหนูกลัวแล้ว
ขึ้นมาแน่
อย่า
กูบอกให้มึงโดดลงไป
อย่า
โห นี่ถ้าเราไม่มีเงินไปใช้หนี้เบเนี่ย ต้องตายแบบนี้แน่ๆเลย เฮ้ย แต่ถ้าเรามีเบาะรองที่หนาพอ คงไม่ตายก็ได้ และที่สำคัญเนี่ย ลูกกระจอกของไอ้เบ ก็ไม่เคยก้มมาดูผลงานมันเลยสักนิด ขอบใจแกมากเลยนะเว้ยนี่ถ้าไม่ได้แกนะฉันตายไปแล้ว แต่ยังไงเนี่ยฉันต้องทำลายหลักฐานเพื่อไม่ให้ใครเห็น เข้าใจไหม
ขออนุญาตครับนาย งานที่นายให้มอบหมายไว้เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว คือหายไปจากโลกนี้แล้วเหรอคะ
ใช่ครับ คนที่ตกจากตึกสูงขนาดนั้นไม่มีทางรอดอย่างแน่นอนครับผม
ทำไม สงสารมันเหรอ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ กี้แค่คิดว่าเราก็อดได้เงินจากมันอีกสิคะ
แต่ว่า เราไม่ได้มีอะไรขาดทุนเลยนะ เพราะว่าเงินเนี่ยอยู่ในกระเป๋านั้น <laughs> เฮ้ย เงินมันหายไปไหนวะ นี่ แกเอาไปเหรอฮะ
ไม่ใช่นะคะ กี้จำได้ว่ากี้ใส่เงินอุ้ยไว้ในนี้จริงๆนะคะ
ถ้าไม่ใช่แล้วมันจะหายไปได้ไง นี่ รู้ไหมว่า คนที่มันไม่ซื่อสัตย์กับฉันเนี่ย <laughs> มันต้องโดนอะไร รู้ใช่ไหม <laughs> เอ้ย เอานางนี่ไปอยู่ที่เดียวกันเหมือนอุ้ย
ได้ครับ มานี่ ลุกไป
ไม่นะ ไม่นะ ช่วย ด้วย
ทำไมฉันต้องช่วยคนที่ทรยศอย่างเธอด้วย ลาก่อนนะกี้ ไอ้เบคิดว่าเราตายแล้ว เราก็ไม่ต้องใช้หนี้แล้วเหมือนกัน